สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการถอด scleral lens นะครับสำหรับผู้ที่ใส่ scleral lens แล้วเนี่ยบางครั้งถ้าเรารู้สึกว่าการถอดเลนส์เนี่ยมันยากนะครับ จริงๆแล้วมันจะมีวิธีการถอดที่ถูกต้อง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำถูกต้องแล้วเนี่ย จะทำให้การถอด scleral lens เป็นสิ่งที่ง่ายนะครับ อย่างแรกก็คือเราจะต้องบีบจุ๊บนะครับอันนี้ก็คือใช้จุ๊บนะเราจะถอดด้วยการใช้จุ๊บบีบจุ๊บให้ลึก บีบจุ๊บลึกก็คือ อย่าบีบแค่นี้เราบีบอย่างนี้เลยครับ เราบีบจุ๊บลึก เวลาที่เราดูดเลนเนี่ย จุ๊บก็จะมีแรงดูดเยอะเหมือนกันนะครับหนึ่งคือบีบจุ๊บให้ลึกนะสองก็คือเวลาจุ๊บนะครับ เวลาจุ๊บจะจุ๊บไปที่ scleral lens เนี่ย เราจะต้องจุ๊บตรงขอบเลนนะครับ สมมติตรงนี้เป็น เลนเนาะตรงนี้เป็นเลน เราอย่ามาจุ๊บตรงนี้นะครับ อย่ามาจุ๊บตรงนี้ ให้จุ๊บตรงขอบเลนที่สุดนะครับ จุ๊บตรงนี้เลยนะครับ จุ๊บตรงนี้แล้วสามก็คือเวลาดึงออกเนี่ย ให้ดึงตั้งฉากกับผิวเลน สังเกตว่าผิว scleral lens เนี่ยมันจะมีลักษณะโค้งแล้วก็ตรงริมมันจะแบนเนาะ การดึงที่ถูกต้องนะครับ จุ๊บเวลาเราจุ๊บตรงนี้แล้ว เราต้องดึงออก ให้ตั้งฉากกับผิวหน้าตรงนี้ก็คือดึงออกอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการดึงทิศทางการดึงที่ถูกต้อง ถ้าดึงออกตรงๆอย่างนี้ ผิดนะครับ มันจะทำให้ดึงไม่ออกนะ อย่างนี้ก็ผิด หรือถ้าเกิดอย่างนี้ก็ยิ่งแย่ใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้จุ๊บขอบเลนนะครับ3อย่างนะ1บีบจุ๊บให้ลึกนะครับ อย่าบีบแค่ปลายนะครับ บีบให้ลึกอย่างนี้เพื่อให้มีแรงดูดเยอะนะครับ2ก็คือจุ๊บตรงขอบเลนนะครับ ไม่จุ๊บตรงกลางนะครับ ตรงนี้ไม่ดี ตรงนี้ไม่ดี จุ๊บตรงนี้นะครับ และ3ก็คือเวลาที่ดึงจุ๊บออก ดึงให้ทิศทางให้ตั้งฉากกับผิวเลน ผิวเลนขอบอยู่ตรงนี้ ดึงออก อย่างนี้นะครับ ไม่ดึงออกอย่างนี้ หรือไม่ดึงอย่างนี้นะครับ โอเคเนาะ ลองดู ลองทำดูนะครับ น่าจะทำให้การถอด scleral lens ง่ายขึ้นเยอะ สวัสดีครับ